สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องกลยุทธ์การสร้างสายสัมพันธ์สู่ความสำเร็จ ผู้ฟังทุกท่านครับสายสัมพันธ์ถือเป็นสิ่งสำคัญทางสังคมสามารถสร้างความสำเร็จให้กับวิชาชีพของเราได้นะครับมีคำแนะนำดังนี้ 1. เป็นคนชอบสังเกตครับ 2. ฝึกมีไหวพริบ 3. มีความกล้าที่เหมาะสม 4. มีความพร้อมในการแนะนำ 5. มีถ้อยคำที่กระชับน่าสนใจ 6. ทำให้คู่สนทนารู้สึกได้ประโยชน์เห็นโอกาส 7. สื่อสารดีมีศิลปะวาจา 8. มีทักษะในการแสดงออก 9. เสริมสร้างความมั่นใจน่าเชื่อถือ 10. สร้างการจดจำก่อนจากลา ผู้ฟังทุกท่านครับ คนที่ชอบสังเกตก็จะมีข้อมูล มีไหวพริบเราฝึกบ่อยๆก็มีเสน่ห์ ความกล้าทำให้ได้ไปต่อแบบไม่มีขีดจำกัด พร้อมในการแนะนำอย่างสร้างสรรค์ก็เป็นการเสริมและสร้างเสน่ห์ มีถ้อยคำที่กระชับน่าสนใจไม่ยืดเยื้อไม่น้ำท่วมทุ่ง อันนี้คือเสน่ห์มหาเสน่ห์ทีเดียวครับ คู่สนทนาเมื่อเขารู้สึกเขาได้รับประโยชน์เขาเห็นโอกาสสายสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นฮะ แล้วยิ่งตัวผู้พูดเองนั้นทุกๆคนสื่อสารดีมีศิลปะวาจาที่จะใช้มีคำควรเลี่ยงคำควรพูดแน่นอนครับทักษะในการแสดงออกก็เป็นอีกหนึ่งส่วนในการสร้างสายสัมพันธ์ได้ดีมากๆแล้วยิ่งเราเนี่ยชอบเสริมสร้างความน่าเชื่อถือก่อให้เกิดความมั่นใจใครมาคุยกับเราเขาก็จดจำก่อนจากลาเขามีความรู้สึกผูกพันดังนั้นครับกลยุทธ์แบบนี้มันทำให้สายสัมพันธ์เกิดการขยายตัวเส้นทางสู่ความสำเร็จที่หลากหลายก็ปรากฏตัวจะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดการก่อตัวครับดังนั้นครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC มีให้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอภายใต้ถ้อยคำที่ว่าใครเจอเราเขาโชคดี WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมและ WLDC สถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ